Shida Vita+ คอลลาเจนสีทองนะคะ เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยแน่นอนไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน คอลลาเจนของบูเนี่ยคือมันเป็นคอลลาเจนล้วนอะที่ เราไม่ต้องชง เดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือ ไม่ต้องคนเลย เดี๋ยวดูนะคะ น้ำเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บแทบจะไม่ต้องคนคอลลาเจนเลยนะคะ มันจะเกิดการละลาย จะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ จากสีขาวเนี่ยไปเป็นสีทองอ่อนๆนะคะ แค่ตั้งทิ้งไว้นะคะ ทุกคนบูจะโชว์ให้ดูถึงความที่มันแบบเป็นคอลลาเจนที่โมเลกุลเล็กมากๆ ดูดซึมง่ายนะคะ
เห็นไหมคะ ใสแล้วนะคะ ผ่านไปยังไม่ถึงแบบ 30 วิเลยปะคือเร็วมากค่ะ คือทุกคน เริ่มเป็นสีทองแล้วนะคะ
ดูโชว์นิดนึง ความเป็นคอลลาเจนสีทองเนี่ยมีผงสีทองนะคะ อยู่ด้วย ทานได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ทานตอนท้องว่างจะดีที่สุดตัวนี้ ทานไม่มาก